สวัสดีครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Alpha Volantis นะครับในงาน Motor Expo 2023 ซึ่งครั้งนี้นะครับ Alpha Volantis มาร่วมงานนี้เป็นปีที่ 2 แล้วมีทีเด็ด มีอะไรดี มีอะไรใหม่สำหรับปี 2024 Alpha Volantis มีมาเต็มที่เลยครับ ผมจะพาไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง และคันแรกที่เห็นก็คือ Horizon 300 PDM เป็นรุ่นพิเศษ เป็นการ collab กันระหว่างแบรนด์ PDM กับแบรนด์ Alpha Volantis โดยทาง PDM ได้นำลวดลายสไตล์ที่ออกแบบโดยคุณซินิเฮนโตเนน ดีไซน์ signature แห่ง PDM มาใช้ปรับและจัดวางให้detail แต่ละชิ้น กระจายไปบนตัวรถ ให้เหมือนการเคลื่อนไหวที่ไร้แรงโน้มถ่วง เสมือนการขับเคลื่อนที่ไร้ขีดจำกัด ไปได้ในทุกที่ โดยผู้ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ Special Edition นี้ สนนราคาอยู่ที่ 129,900 บาท พร้อมรับ voucher ส่วนลดมูลค่า 5,000 บาท และหมวกกันน็อกลายพิเศษจาก Alpha Volantis Cross PDM และพิเศษสำหรับช่วง Motor Expo รับฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปี พร้อมค่าจดทะเบียนและพรบ ถัดมาเป็น Horizon 300 SR Street Racer ที่สุดของ Sport Premium Scooter ที่มากับสีใหม่ Assault Grey และตัวรถถูกตกแต่งด้วย SR Part ทั้งหมด 13 ชิ้นรอบคัน ชุดแต่ง Wide Body Kit ที่ช่วยเพิ่มความดุดัน ความเท่กับ Body Part ที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ที่สำคัญสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ ทั้งเบาะเดี่ยวแบบ Single Seat หรือเบาะคู่แบบ Double Seat สำหรับคนซ้อน โดย Horizon 300 SR Street Racer มีราคาอยู่ที่ 149,900 บาท และพิเศษกว่านั้นนะครับ ถ้าใครต้องการชุดแต่ง SR Part หรือ Wide Body เนี่ย ทาง Alpha Volantis ก็มีแยกขายให้นำไปตกแต่งได้ตามใจอย่างอิสระครับ นอกจาก 2 คันนี้ที่ถูกตกแต่งจาก part แต่งจากโรงงานทาง Alpha Volantis เองยังได้นำ Horizon 300 SR ที่ถูกอัปเกรดของแต่งใหม่ไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกท่อไอเสีย มาโชว์เพื่อเป็นไอเดียในการตกแต่งด้วยครับ Alpha Volantis Horizon 300 รถพรีเมียมสกูตเตอร์ที่เน้นใช้งานในเมือง ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงาม การขับขี่ที่คล่องตัว พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์คนเมือง เครื่องยนต์ให้กำลังมากถึง 18.4 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที และก็มีแรงบิดถึง 21.8 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาที เป็นเครื่องยนต์ที่สามารถเรียกแรงม้าและแรงบิดในรอบต่ำได้อย่างดี กับน้ำหนักตัวที่เบาเพียง 138 กิโลกรัมทำให้มีแรงต้นที่ดี การขับขี่สนุกสนานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ไฟส่องสว่าง LED ทั้งคัน มี USB Charger 2 ช่อง ช่องเก็บของด้านหน้า ใช้งานสะดวกสามารถล็อกได้ U-Box ขนาดใหญ่ใส่หมวกกันน็อกแบบเปิดคางได้ ที่วางเท้ากว้างขวางให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ พร้อมที่แขวนของ ใช้แขวนของขณะขับขี่ได้โดยไม่ติดขาถังน้ำมันเชื้อเพลิงใหญ่ถึง 9 ลิตร เดินทางไกลได้สบายไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ที่พักเท้าคนซ้อนเป็นแบบปุ่มกดใช้งานง่ายมือไม่เลอะรองเท้าไม่เปื้อน ช่องดักลมขนาดใหญ่ 2 ช่อง และช่องระบายอากาศร้อนออกถึง 6 ช่องทำให้สามารถระบายความร้อนออกจากห้องเครื่อง รวมถึงลดความร้อนสะสมใน U-Box ได้อย่างดี ระบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังมาพร้อมระบบ SBS หรือ Share Brake System เบรกได้มั่นใจตอบสนองได้ดีปลอดภัยเพียงพอต่อการใช้งาน อีกด้านหนึ่งของบูธก็จะจัดแสดง Horizon 150 New Color กับสี Nostalgia Blue มาพร้อมกับคอนเซปต์ Color of Urbanista สีใหม่สไตล์คนเมืองผสมผสานความเป็นวินเทจย้อนยุคสะท้อนความสนุกสนานแบบ Funky Urban จุดเด่นของ Horizon 150 ที่เป็นพรีเมียมสกูตเตอร์น้องเล็กของค่ายก็คือเครื่องยนต์ขนาด 150 cc 4 วาล์วที่ให้คุณขับขี่ได้อย่างสนุกสนานคาร์บูเรเตอร์รักษาง่ายปรับจูนได้ง่ายหากเกิดปัญหา ไฟส่องสว่างเป็น Full LED ทั้งคัน น้ำหนักตัวรถทั้งคันเพียง 118 กิโลกรัม ให้การควบคุมที่ง่ายขี่สนุกทั้งผู้ชายและผู้หญิง มี USB Charger 2 ช่อง ช่องเก็บของด้านหน้าหรือคอนโซลก็ใช้งานได้สะดวกสบาย สามารถล็อกได้ U-Box ขนาดใหญ่ใส่หมวกกันน็อกเปิดคางได้ ที่วางเท้ากว้างขวางสะดวกสบายขณะขับขี่ ถังน้ำมันมีความจุถึง 6.8 ลิตร เดินทางไกลได้สบาย มาพร้อมความปลอดภัยที่ให้ระบบเบรกมาเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ Share Brake System ให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจ โดย Horizon 150 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 72,900 บาท และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่จองซื้อรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นภายในงาน Motor Expo 2023 นี้นะครับ อย่างแรกคือรับ voucher ส่วนลดมูลค่า 10,000 บาทสำหรับรุ่น Horizon 300 Horizon 300 SR Horizon 150 และ voucher ส่วนลดมูลค่า 5,000 บาทสำหรับ Horizon 300 PDM อย่างที่ 2 คือประกันภัยรถหาย 1 ปี อย่างที่ 3 คือฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ อย่างที่ 4 หมวกกันน็อก Alpha Volantis Collection อย่างที่ 5 เสื้อยืด Alpha Volantis เรียกได้ว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยทีเดียวครับ สามารถมาสัมผัส Alpha Volantis ได้ทุกรุ่นที่งาน Motor Expo 2023 ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคมนี้ครับผม